ยาแมวค่ะพรุ่งนี้ค่ะป้าลองบอกว่าจะให้แมวสองตัวค่ะแมวดำด้วยป้าลองบอกว่าจะเอาตา
มีเยอะเลยแมวที่บ้าน
ค่ะพอพอดีว่าวันนี้อาจฉีดขนมจีนน้ำยาแมวแต่ละคนอยากกินกันทุกคนเลยค่ะอยากกินขนมจีนน้ำยาแมวเนาะ
เยี่ยม
ตอนนี้ผลบอลเป็นไงบ้างครับ
ผลว่าสองศูนย์ค่ะเพราะว่าอยากกินขนมจีนน้ำยาแมว
ใครยิงบ้าง
คาเมโร่ค่ะ
คาราเมลแรก
แล้วก็ ออสมาไอ้บ้ายบ้ายเย็ด
ทั้งใหญ่ทั้งยาวหรือเปล่า
ได้ใหญ่ได้ยาวค่ะ
วัดมาไอ้บ้าเย็นเหรอ
เออบ้ายเย็ดที่สุดในโลก
บ้าเย็นหน่อย
ดีนะยังไม่มาอีกคนหนึ่งเนี่ยถ้ามาอีกอ่ะ เสร็จเลย ตอนนี้กำลังทำงานบ้านอยู่
จำได้ไหมเหมือน เอ เอฟ ซี ถ้าต่อเวลาอีกสามสิบนาทีฮอนดากับโกรันลงแน่
เบย
จริง
ไอ้
จริงค่ะ จักรยานเร็ว อดหน้าอยู่ไหนเรา รู้อ่ะจะรู้อ่ะ
มียันด้วย โดราโอ้โหเล่นของ
จากจากพันดุ
วี ไอ พี
จากพันดุจะกลายไปเป็นเดือนแล้ว
พูดอะไรหน่อยครับพูดอะไรหน่อยพูดหน่อย
วันนี้สามแต้มนะ
พูดหน่อยแล้วพูดหน่อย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 อยู่นี่พูดหน่อยพูดหน่อยก็บอกว่าให้พูดหน่อยพูดหน่อย พูดหน่อย
นอนว่ะ ลงแล้วทำอะไรล่ะ เดี๋ยวนอนสามสองทุ่มสามทุ่มนอน
แม่พุ่งจากกรุงเทพแล้วค่ะไม่เจอกัน
โอ้โห
กลับแล้วค่ะ
มันก็จะไม่เคยเจอมันก็จะไม่เจอกันอีก
สามสิบไปกรุงเทพค่ะรังสิตคลองสาม ค่ะ
โอ้โห
ด้วยนะเขาเปิดร้านน้ำปั่นเองแล้วนะ
ตรงไหน
เฮ้ยแมตช์ชลบุรีก็หิ้วน้ำปั่นมาฝากเอง
สุขุมวิทซอยอะไร
ที่สาม
ไม่ไม่
ไปบ่อยมาก ซอยคาวบอย ไปบ่อยมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกัน
ยาเลยโอเค
หิ้ว หิ้วมาฝากเลยเรื่องน้ำปั่นอ่ะ
ยาเลยของศูนย์แล้วเราจะเป็นสามศูนย์กันแล้ว
สี
ง่วงนอนครับป๋าง่วงนอนมากเลย
่ สี่เราจะเอาสี่ศูนย์เพราะเราชอบสี่
อยู่ซ้ายหรือขวาเดินเข้าไป
ครึ่งแรกสองศูนย์แล้วนะครับ
คาวบอยได้ไหนซ้ายขวาอยู่ซ้ายขวา
ครึ่งหลังอีกสอง
ครึ่งแรก
เฮ้ยแม่ไม่เนี่ย
ศูนย์
ซ้ายหรือขวา ก่อนถึงซอยคาวบอย อ๋อข้างหน้าติดถนนใหญ่นะ
อยู่บนเราเหรอ
ชอบไปเพราะว่าโบราณกับคนไหนชอบชอบไปนะ
เท่ไปเลย
นี่ยังไม่ครบเลยยังเหลือเออีก เอมาไม่ได้
จะทำขนมจีนน้ำยาแมวไปฝากบีจี
วันนี้เอทำขนมจีน
เออขนมจีนน้ำยาแมวจะทำไปฝากโกรันกับฮอนดาค่ะ
เต็ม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 
บีจีหนึ่งศูนย์แล้วนะคะ
เดี๋ยวก็โดนตีเสมอค่ะ
บ้าเหรอแรงเวอร์ผู้ชายคนนี้ เขาจะเก็บสามแต้มทุกแมตช์
ไม่
อะไร ใครสะกิดหนู รู้แล้ว
ไปนะรู้นะแวะไป
เดี๋ยวไปเดี๋ยวพาพ่อไอเจสันไป ไอ้หัวโล้นอ่ะ
กินให้หมดนะ
ไม่หมด ไปบ่อยมากเลย
กินข้าวไปไหมเนี่ย
พี่ก็ทำงานแล้วเหรอ ขวาเป็นรถไหนเนาะแมคโคร น่าน่าจะนั่นแหละเริ่มเริ่มเลขสองอ่ะอาจจะได้มา เนาะ
ไปกูกระโดดดิ ไม่รู้แหละ แต่ถ้าชายนะแต่สมชายยัง จะโดนแล้ว สม ฮะ
ไปที่หน้า
เพราะว่า จะมีนั่งกิน
ฟ้าตกลงเราเป็นอะไรกันเห็นว่าไม่จ้องแต่เราเนี่ย ยีเดี๋ยวเมียเห็นเนอร์
เอาเอาให้ผมบอกว่าเหมือนเขาแสดงกันอ่ะ ยกไปเลย
โอ้เดี๋ยวโกรันอย่าเอาไปโพสนะเดี๋ยวโกรัน
แล้วก็จะมีปัญหาอยู่ เข้าไปมา
ดูผู้หญิง
เบื้องหลังค่ะเบื้องหลังเบื้องหลังก่อนที่จะไปทำขนมจีนน้ำยาแมว
ผู้หญิง ผู้หญิงอย่าหยุดสวย อ่า ผู้หญิงจะหยุดสวย
จ้าถ้าสวยถ้าไม่สวยก็อยู่เถอะ
หยุดสวยได้ไงเขาอุตส่าห์ไปใส่ยางรถไฟมา มีร้านปะยางรถไฟไหมคะ
ไปดัดสันดานมาโอ้ยดัดฟัน
ไม่ดัดสันดานดัดหลังจากดัดสันดานแล้วก็ค่อยดัดฟันโอเคนะ
โอเค
พี่เล็กตรงไหนมีร้านปะยางรถไฟอ่ะ